ข้อยไปซื้อจักรยานตอนนั้น ซื้อมาไว้แต่ก่อนนี่จักรยานยังถูกอยู่เด้อเดี๋ยวนี้แพงแพงเดี๋ยวนี้ แพงจักรยานก็แพง ลูกข้อยก็ซื้อจักรยานเก่ามาซ่อมขายอยู่คันละ500 600ซ่อมขาย เพราะว่าลูกข้อยคนน้อยเขาเรียนจบนั่นช่างอิเล็กทรอนิกส์ ซ่อมมันเครื่องไฟฟ้าซ่อมนั่นซ่อมนี่ซ่อมมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์ก็ซ่อมเป็นเบิดล่ะแต่ว่าเขาหั้นกินเหล้าคัก ยามเขาบ่กินเหล้าเขาจั่งค่อยเฮ็ดนั่นนั่นอันนี้ได้ เดี๋ยวนี้ก็สมองไปแหน่แล้วล่ะพี่น้อง อายุก็ยังน้อยอยู่มัน30กว่าปีหนึ่งแต่กินเหล้ามาตั้งแต่ น้อยๆพู้นแหมกินเหล้าเป็นคักหลายกิน กินปานน้ำ แนวพ่อเขากินเหล้าตายเดะแนวพ่อเขา กินเหล้าตายคาขวดเลยแนวเขาเจ้า จั่งว่าลูกข้อยก็ยังเป็นคือยังหน่อจั่งแนวอยู่ ข้อยล่ะบ่กินเหล้ากินยาลูกก็บ่เฮ็ดคือแม่แต่ว่าลูกคนใหญ่ข้อยได้ข้อยอยู่ดอก ลูกคนใหญ่ข้อยบ่กินเหล้าบ่กินหยังจักแนว กินคือข้อย บ่กินหยังคือกันลูกชายใหญ่ข้อยไคอยู่ บ่เที่ยวบ่เล่นบ่เกเรมาแต่ปานใดเท่าใดลูกชายใหญ่ข้อยบ่นั่นดอกเป็นเด็กน้อย แต่เป็นเด็กน้อยก็นั่นอยู่ เที่ยวบ่เกเรียนหนังสือเก่งเก่ง บ่ได้หาแต่ได้ไปสอบก็ได้ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย เรียนหนังสือเก่งบ่ได้เป็นครูเป็นนายคือเขาดอก คนเรียนเก่งแทนที่สิได้ไปไกลโอ้ยไปบ่ถึง ดวงดาวดวงอาทิตย์ดอกพี่น้องเอ้ย เรียนเก่งได้ก็ส่ำนั้นน่ะ เข้า ม.ก็บ่ได้ไปสอบยากวัดเกรดเข้าไปเลย บ่ได้ไปถึงดวงดาวหรอก ผู้เขาเรียนบ่เก่งเขาได้เป็นเจ้าเป็นนายก็มีข้อยเห็น ได้เป็นฮอดนายร้อยนายพัน ลูกข้อยเรียนเก่งซื่อบ่ได้เป็นอิหยังเลยพี่น้องเอ้ย เรียนเก่งบักคักบ่ได้เป็นหยัง เกรดเฉลี่ยก็ดีบักคักบ่ได้เป็นหยัง <coughs> เรียนเก่งไม่ได้เป็นอะไรเลย โอ้ยเข้าไปล้างถ้วยให้เพิ่นก่อนเพิ่นกินอิ่มแล้ว เฮ็ดอันนั้นเพิ่นเฮ็ดมักกะโรนีกิน สปาเกตตีมักกะโรนีพี่น้อง ไปล้างถ้วยเขาเจ้าก่อนเด้อน้องเขากินอิ่มแล้ว โอ้ย เจ็บขาเลยเนาะ โอ้ย เขาล็อกประตูไว้อีกแล้ว โอ้ย ว่าสิไปล้างถ้วย พากันล็อกประตูอีกแล้ว สิไปล้างถ้วยให้ก็พากันล็อกประตูไว้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าล็อกประตูย้านแมวออก มันบ่ต้องไปแล้ว ซั่นนะ ยามเพิ่นเปิดยามใดค่อยไป เขาล็อกประตูไว้พี่น้องเอ้ย โอ้ย อัปโหลดแต่โดนๆ ก็บ่ไปบ่มาให้ตาย อัปโหลดแต่โดนๆ ก็บ่ไปบ่มาพี่น้องเอ้ย มาสร้างเป็นแท้ มื้อแลงสิกินข้าวกับอิหยังอีกน้อ มื้อแลง เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ ส่งไปเรื่อย